ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบีย่าค่ะ พาวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่บ้านบ้านทีวีช่อง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบสาม นี่
ค่ะ
สำหรับท่านอื่น
ที่รับชมทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมประเภทอื่นที่นอกจาก พี เอส ไอ นะคะ สามารถรับชมเราได้ทางไหนบ้างนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม พี เอส ไอ นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ กล่อง Infosat นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง ไอ พี เอ็ม ช่อง สองหนึ่งแปด ทาง Facebook Fanpage บ้านบ้านทีวีค่ะ ทาง YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel แล้วก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านบ้านทีวีเจ็ดสิบสาม ดอท คอม ด้วยค่ะคุณอา
แล้วก็มือถือมือถือก็พิมพ์คำว่ากังฟูเพย์บอย
ค่ะ สะดวกสุดแล้วใน Google
ในในใน Google ในอะไรต่างๆอะไรได้ทั้งนั้นนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางโทรทัศน์นี่สามารถรับชมได้เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณอ่าบอกเวลากันก่อน
อืม ก็นี่แหละไม่รู้แหละโอ้ทุกช่องทางทุกช่องทางเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามที่ร่วมส่งเข้ามาในรายการด้วยเนาะ
นะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เอ่ย ทาง YouTube เอ่ยนะคะ
บางทีก็ตอบไม่ทัน มันเยอะ
<laughs> เยอะเยอะหนูแอบเห็นนะเยอะอยู่
เยอะมากเยอะมากบางทีถามแล้วเราก็ข้ามมันไปแต่มันมันมันไม่ไม่ไม่ได้นั่นแต่ว่าที่ส่งมาขอเป็นเพื่อนโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้กี่หมื่นเลย
อืม
มันมันกดเป็นเพื่อนแล้วมันก็ไม่ได้คุยกันนะว่าไงนะเอาติดตามกันดีกว่าเอาติดตามกันดีกว่าเออรับรู้กันว่าเออเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ติดตามติดตามก็ได้ ค่ะ
เราก็
คุณอาหนูไปเห็นหนึ่งคำถามนะคะ แต่หนูรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ ผู้หญิงก็มีแบบมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับ เอ่อ ที่ถามเข้ามาใน ใน ในช่องแชทนะคะ เหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยมีความคิดหรือว่าแบบรู้สึกว่าอยากจะลองโดน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบมี มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหลายๆคนทีเดียวพร้อมกันเนี่ยค่ะ เหมือนแบบ สวิงกิ้งอะไรอย่างเงี้ยคุณอา
คือไอ้เรื่องเซ็กเนี่ย
อืม
เรื่องอารมณ์เรื่องความใคร่ความรู้สึกความอะไรต่างๆเนี่ยเอากันอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวถ้าสมยอมกันทั้งสองฝ่ายนี่คือจะเป็นการ swinging แต่ถ้าว่าถ้าไม่สมยอมนี่จะเป็นการข่มขืนใช่ไหมคุณอา
คือคือคือ ใช่ ทีนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยถูกธรรมชาติบังคับแล้วก็กดดัน
ค่ะ
ในเรื่องของความหิว
ค่ะ
ความหิวใช่ไหม
ค่ะ ความต้องการปัจจัยสี่
ความต้องการใจสี่แล้วก็ความต้องการทางเพศ
ค่ะ เพศเป็นแรงขับ
มันธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า แต่ละแต่ละชนชาติแต่ละศาสนาเขาก็จะมี
จะต้องการแบบไหนต้องการมากต้องการน้อยต้องการน้อย
มีมีมีความเป็นไปของเขาว่า เออมันต้องมีมีจริยธรรมต้องมีศีลธรรมต้องมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
แบบแผนเขาเป็นแบบนี้ ค่ะ
ที่บางศาสนาเขามีถึงมีภรรยาได้ถึงสี่คน
ค่ะ
นะอย่างอย่างที่ประเทศเขมรเนี่ย
ลาวก็มีสี่คนได้
นะ อย่างประเทศเขมรเนี่ย
บางเผ่า
เขาก็ ถ้ามีลูกสาวอายุสักสิบสี่สิบห้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะปลูก จะเป็นชนเผ่านะเขาจะปลูก
ค่ะ
ห้องไว้บ้านไว้หลังหนึ่งหลังเล็กๆให้ลูกสาวอยู่แล้วลูกสาวจะเรียกใครมา
ค่ะ
มานอนด้วยก็ได้
โอ้
จะอยู่ด้วยก็ได้ เขาพ่อแม่เขาไม่บังคับ
โอ
ถ้าจน้พอใจแล้วถึงค่อยแต่งงานกันไม่พอใจก็
ก็ก็เปลี่ยน
อ่าก็ดูจากสารคดีดูจากอะไรนะ
อื ม อืม
มันก็เป็นเรื่องแล้วแต่แล้วแต่จริยธรรมวัฒนธรรมประเพณีหรือความมาเป็นไปของมันเงิน
แล้วแต่รูปแบบขนบธรรมเนียมของแต่ละพื้นที่
ใช่ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องอารมณ์ทางทางเพศเนี่ยนะอารมณ์ทางเซ็กเนี่ย
ค่ะ
กล้าพูดนะ
ค่ะ
เพราะผมอยู่ในวงการนี้มาผมถือว่าผมรู้ดีกว่าใครทั้งหมดนะกล้าพูดอย่างนี้นะ
แล้วถ้าเป็นแบบ ค่ะ
อยากอยากจะบอกว่า ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
เราอยู่ตามถนนเนี่ยถ้าเราเห็น สุนัขเนี่ย มันร่วมเพศกันเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมว่าทุกคนอยากดู
อืม
ทุกคนอยากดูแต่มันอาย
อืม
คือมันมันมองแล้วมัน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 ก็ทำให้มันมีความรู้สึกที่ดีอ่ะ
โอ้ท่าหมาอย่างเงี้ยค่ะมองแล้วอู้ท่าหมา
ก็หมาไงก็ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงผู้หญิงก็อยากดูเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้า
อ๋อ อ๋อ
นี่มัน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 เป็นมันเป็นธรรมชาติเลย
ค่ะ
อันนี้กล้าพูดเลย ถ้าลองไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนดูอยู่แล้วไม่มีใครเลยผู้หญิงก็ก็จะยืนดู
อืมถ้าเกิดสมมุติว่าแบบมันมีห้องหนึ่งที่ที่มันมีเจาะรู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 ไว้แล้วบอกว่าข้างในมีคนมีอะไรกันอยู่เงี้ย
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันเป็นมันมันมันเป็นธรรมชาติแต่ทีนี้มาว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย
จะไปดูกันไหม ค่ะ
นะอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องเซ็กเนี่ย มัน infinity
เออถ้ามัน
ภาษาฝรั่งนิดหนึ่ง
ถ้ามันเป็นความต้องการที่
ก็คือมามันมันไร้ขอบเขต
มากกว่าธรรมชาติมากกว่าปกติเนี่ยจะถือว่าแบบ
มันไร้ขอบเขต มันก็เยอะๆนะ
ผิดปกติไหมคะ
แต่กล้าพูดนะอย่างทุกวันนี้ ไอ้ที่เป็นคู่ผัวเมียกันคู่ตุนาหงันกันอะไรกันเนี่ยกำลัง
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย คุณคิดเหรอ ว่าบางทีฝ่ายชายเนี่ยเขาคิดว่าเขากำลังร่วมกับคุณเหรอ
อื ม
แล้วคุณก็จะคิดเหรอ ว่าไอ้ที่คุณร่วมกับแฟนคุณเนี่ยแฟนคุณเนี่ยจะคิดว่าเป็นคุณร่วมเหรอ
อื
เขาก็อาจจะไปดึงเอารูปดาราหล่อๆนักร้องหรืออะไรที่เขาชอบดึงเอาเข้ามาประกอบ
ม ค่ะ
คุณก็เหมือนกัน คุณก็อาจจะดึงเอาดาราหญิงเอาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ดึงเอามาร่วมประกอบ
ค่ะ
อันนั้นมันไม่ผิดนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นเรื่องของจินตนาการไป
อืม พอพูดถึงเรื่องนี้หนูนึกขึ้นถึงเพื่อนคู่หนึ่งได้ค่ะคุณอาหนูรู้สึกว่าเขาแบบแปลกอะค่ะเพราะว่าเหมือนเวลาที่เขาแบบอยากจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็ไปกันสองคนแต่ว่าเขาไม่นั่งโต๊ะเดียวกันนะคะเขานั่งคนละโต๊ะแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละคนก็จะจะจะไปจิกผู้หญิงกับผู้ชายแบบโต๊ะข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
คือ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 ตรงเนี้ยอาอยู่ในวงการเนี้ยอารู้ไอ้เรื่องเรื่อง
เหมือนบริหารเสน่ห์เหมือนเช็คเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะ
ที่อาไม่อยากจะพูดถึงเรื่อง swinging อะไรต่างๆเลยถ้าพูดแล้วมันยาว
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของความต้องการทางเพศของแต่ละบุคคลเนี่ยมัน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 พูดยากถ้าอาพูดไปก็หาว่าเฮ้ยอาจะไปสนับสนุนแม่อะไรไหม
ค่ะ ค่ะ ไปแนะนำหรือเปล่าชี้ทางหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
มันมัน มันไม่ใช่หรอกทีนี้เยอะๆนะเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
นะกล้าพูดนะ ผู้ชายเนี่ยเกือบร้อยทั้งร้อยนะ
ค่ะ
มีความคิดนะเฮ้ย
ถ้ามีโอกาส
ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยแหมได้ สุภาพสตรีสักสองคนสามคนมาร่วมกับเราคนเดียวโอ้โหเราจะเป็นฮาเลมเลยเราจะเป็นผู้ชายก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ค่ะ อย่าว่าเรื่องนั้นเลยคุณอาเพื่อนหนูอะเยอะมากเลยที่แบบอยากเป็นพระเอกไอเนี้ยเอวี
เออผู้ชายคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะอยาก
อยากเป็นพระเอกเอวี
ไม่ไม่เออไม่ใช่อยากมีคนเดียวหรอกอยากมีสองคนมาคอเคลียร์ด้วยซ้ำไป
ค่ะ อยากมาพร้อมกันดูซิว่าจะเป็นยังไงเงี้ยเหรอคะ
แต่ ในตรงกันข้าม ผู้หญิงก็เช่นกัน
อืม
มันก็มีความคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย
บางคน
มันมันไอ้ไอ้มันไม่มันแทบจะไม่ใช่บางคนหรอก
เออ
มันก็คิดกันน่ะไอ้ความคิดมันไม่ผิดคิดเล่นๆ
คิดเล่นๆนะคิดอยู่เออมีคิดเล่นกับคิดจริง
เออ จะมาคิดเล่นๆว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า มันมีใครสักคนหนึ่งมาเนี่ยเอ้ยมันจะขนาดไหนว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะบางทีเนี่ยในส่วนที่ความที่ว่าเอ่อการขาดตกบกพร่องของคู่ร่วมของตัวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่ถึงมันไม่ถึงเส้นสูงสูงสุดสูงสุดของสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย
หนูว่ามันสวิงไปสองแบบนะแบบหนึ่งคือเบื่อไปเลยกับแบบหนึ่งคือมีความต้องการมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคุณอา
ไม่มันเพิ่มเติมขึ้นมามันทำให้ถึงก็มีเยอะแยะไปคู่ผัวตัวเมียเนี่ยเขาก็ไปมาเที่ยวสมัยก่อนอาเปิดบาร์บาร์เบียร์บาร์
ค่ะ
บาร์บาร์เบียร์คาเฟ่อะไรเนี่ยเขาจะแยกโต๊ะนั่งกัน
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็เขาจะคอยดูแอบดูกันว่ามีใครมาจีบแฟนเขาไหมผู้หญิงก็จะแอบดูว่ามีใครมาจีบเจ้าชู้ไหมอะไรไหม
เออ คือจะดู จะดูว่าแฟนของเราเนี่ยยังมีเสน่ห์อยู่หรือเปล่า
คือ คือ คือในในส่วนนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องของจิต
เหมือนแบบอยากรู้ว่ายังดึงดูดเพศตรงข้ามได้อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
จิต จิตที่ต้องการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดอารมณ์สเปซซัม
อืม
เกิดอารมณ์หึงหวงเกิดอารมณ์แบบ
แล้วก็กลับบ้านด้วยกัน
มัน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 แบบมันทำให้กระตุ้น
ค่ะ
ความรู้สึกอะไรต่างๆอะไรขึ้นมาเนี่ย
ปลุกไฟอย่างเงี้ยเหรอคะคุณอา
มัน เป็นไปทั้งนั้นเนี่ยเป็นไปทั้งนั้น
อ๋อ
บางคนเนี่ยไปเจอพอใครมาจีบแฟนเขาหน่อยปุ๊บนี่รู้สึกเลยเฮ้ยแฟนมีค่าเลยโอ้ยแฟนกู
อุ้ย
มาจีบแฟนเราได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ด้วยกันสองสน
เออ ค่ะ ก็เฉยๆ
อยู่ด้วยกันสองสองมันไม่มีค่าเห็นไหม
อื
นี่ไงมัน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 ถึงจะเป็นแบบนี้บางคนเห็นไหมเลิกกันไปแล้วเนี่ยห้าปีแปดปีพอแฟนไปมีผัวใหม่มีเมียใหม่ขึ้นมา
ม อืม
เกิดอารมณ์หึงหวงขึ้นมาอีก
ร้อนเลยหัวร้อนเลย
เนี่ยมันอย่างเงี้ยคือมันไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันเป็นจิต
อืม
จิตที่มัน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 อยู่มันฝังอยู่ในความรู้สึกที่แท้จริงของมันออกมา
อืม หนูว่ามันเป็นเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรการสร้างเหตุการณ์มาเพื่อที่จะแบบกระตุ้นความต้องการ
ใช่ คือไอ้ไอ้อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะเอ่อแจงรายละเอียดออกมาว่ามันเป็นยังไงเพราะแต่ละคนความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม ใช
ความคิดบางคนก็หึงบางคนก็หวงบางคนก็เอ้ย
่ ใช้การกระตุ้นแรงขับเคลื่อนเนี่ยให้แบบมีความต้องการเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
เออ ก็เหมือนอย่างใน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 วงการสวิงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็สามารถแลกคู่กันได้
อืมแต่ก็ต้องอยู่ที่ความความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ไหมเออเขาก็แลกคู่กันได้อันนั้นเราเราเราพูดถึงนะครับก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจแต่ที่เขาทำกันได้ก็ให้เขาทำกันไป
ค่ะ เออ
ไอ้ถ้าเราทำไม่ได้เราก็อย่าไปยุ่ง
ทำไม่ได้ก็อยู่เฉยๆ
เอออย่าไปยุ่งแม่
แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คุณอาไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูในช่วงที่สอง
ค่ะ
ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามเนี่ยครับ
ค่ะ โดยประมาณ ค่ะวันนี้ค่ะคุณอามาถึงคำถามที่หนูเนี่ยแหละค่ะสงสัยว่าการที่ จะเรียกใครสักคนว่าเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคือจะต้องการ เท่าไหร่หรือกี่ครั้งต่อวันหรืออะไรยังไงกับผู้หญิงเนี่ยต้องสูงแค่ไหนคะถึงบอกว่าสูง
คือคือไอ้ไอ้ความต้องการทางเพศที่สูงเนี่ยหมายความว่า มันจะมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความคึกอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าการแสดงออกว่าคนคนนั้นแสดงออกมากน้อยแค่ไหน
ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไงคะ
เออเออเออใช่ไหม มันมันแน่นอนอ่ะคนเราถ้าหิวน้ำอ่ะ
ค่ะ
แล้วไม่กินน้ำเหรอ
อืมก็กินแต่ถ้ากระหายก็กระหายมาก
ใช่ไหมก็เมื่อกระหายน้ำก็ต้องไปกินแต่พอกินแล้วเอ้ยมันยังกระหายก็กินอีก ก็นี่ไงมันมันอารมณ์มันก็เหมือนกันอ่ะ
อืม ถ้าเป็นผู้ชายนี่ต้องแบบกี่รอบต่อวันถึงบอกว่าสูงคะคุณอา
จนกว่าเขาจะหมดพลัง
โห
ก็เหมือนกับหิวน้ำอ่ะหิวน้ำมันกินเข้าไปสามแก้วแล้วมันยังไม่หายหิวกินจนจุกอ่ะจุกเสร็จ
จนจุก แต่ละคนก็จุกไม่เท่ากัน
เออนั่นเนี่ย
โอ
ผู้หญิง
้ เออผู้หญิงค่ะ
มันก็มีอาการเหมือนกันนั่นแหละแต่ผู้หญิงเนี่ยมันมียางอาย
อืมหากินยากกว่าด้วย
ใช่ไหมมันมันมันยากกว่าใช่ไหม
ถ้าผู้ชายทำให้ไม่ถึงก็
ว่าไปส่อแสดงไปอะไรต่างๆอะไร
ก็ไม่ได้
ผู้หญิงเนี่ยถ้ามันมีโอกาสแล้วมันจะออกออกอาการเลยถ้ามีโอกาสแล้วออกอาการเลย
อืม อืม
คือหมายความว่าหลอกล่อล่อหลอกเออแสดงอาการเชิญชวนหรืออะไรอย่างนั้น
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าโดยธรรมดาทั่วไปถ้าถ้า ถ้าตัวเองไม่ไม่เกิดอารมณ์นั้นน่ะมันก็จะไม่ให้ท่าใครไม่ไม่อะไรใคืรมันเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันนะ
อ ม อืม
ผู้ชายเนี่ย พอเวลามันคืนก็หายขึ้นมาก็ไปเที่ยวตามสถานเริงรมย์ตามตามสถานบริการอะไรผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
ผู้ชายสามารถได้แต่ผู้หญิงมันไม่ได้
อืม ผู้ชายผู้หญิงซื้อกินไม่ได้
ใช่แต่ว่ามันหมายความถึงว่าผู้หญิงเนี่ยพอเวลาถ้าเกิดอารมณ์เนี่ยอะไรมันก็มันก็ง่ายไง
อืม
อะไรมันก็ง่ายไง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าผู้หญิงถ้าไม่มีอารมณ์อะไรมันก็ยาก
อืม
ใช่ไหมมันยากอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเรื่องที่แบบถ้าผิดศีลธรรมจริยธรรมนี่แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรร่างกายที่ผิดปกติที่มีความต้องการทางเพศสูงสำหรับผู้หญิงใช่ไหมคุณอา
อันนี้เยอะนะ
อย่างที่เขาเรียกว่าฮิสทีเรียอะไรอย่างเงี้ย
บางทีบางทีอาก็เคยเจอมาเคยเจอมานี่หมายความว่าได้รับรู้มาเนี่ยบอกว่าแฟนผมเนี่ยบางทีเนี่ย
ค่ะ
มันมีอารมณ์ทางเพศเนี่ย
ค่ะ
บางทีทั้งวันทั้งคืนเลย
อื
จนกว่าเขาจะอิ่มเลย
ม ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ถามว่าเอ้า แล้วทำยังไงอ่ะ บางคนนะบางคนนะ
ค่ะ
ผมก็ต้องหาตัวช่วยเพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆก็ต้องหาตัวช่วยเอ้าแล้วทำใจได้
ค่ะ ค่ะ ของปลอมงี้เหรอ
ทำใจได้เหรอ
ค่ะ
มันต้องทำได้อะต้องทำใจให้ได้อะ
ค่ะ
ถ้าทำใจไม่ได้มันก็
ก็ต้องเสียเขาไป
มันก็เออหลายๆอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันอย่างเงี้ย
อืม คือแต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าความผิดปกติของร่างกายด้วยเนาะ
แต่ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะเพียงแต่ว่า
อันนั้นมันอยู่ใน
เราสามารถที่จะล็อกเขาอยู่ไหม
ค่ะ
ไอ้เจ้าชู้เนี่ยเขาก็แวบแวบวบแวบอะไรต่างๆแล้วถ้ายังกลับ
มีอะไรมั่งที่จะสามารถล็อกผู้ชายเจ้าชู้ได้ค่ะคุณอา
ถ้ายังกลับมาบ้านก็แสดงว่าเรายังล็อกเขาอยู่ไง
มีอะไรที่จะสามารถหยุดผู้ชายเจ้าชู้ได้
ไม่มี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 เงินเนี่ยอ๋อไม่ไม่มีเงินมันก็ไปไหนไม่ได้ <laughs> ไม่มีเงินเออไม่มีเงินมันก็ไปไหน
หน้าแห้ง ผู้หญิง
ผู้ชายเนี่ยเวลาพอพอมันมันมีเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องผู้ชายต้องใช้เงิน
ค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนน่ะ
ไหนอ่ะค่าโรงแรมอ่ะค่ารถ
ค่ะ
ค่ากินค่าอะไร
กว่าจะปหม้อเขาได้ต้องหมดไปเท่าไหร่
เออแล้วถ้าไม่มีเงินถ้าไม่มีเงินต่อให้มันจะไปยังไงอันนี้มันต้องไปข่มขืนเขาแล้ว
ค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนน่ะชอบเข้าใจว่าการมีลูกจะสามารถหยุดผู้ชายเจ้าชู้ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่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 เลยไม่เลย
เออ
ไม่เลยไม่ใช่เลยเพราะว่าไอ้อารมณ์ทางเซ็กเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับมีลูกไม่มีลูก หรือเกี่ยวกับสวยหรือไม่สวย
อืม ค่ะ
อันนี้บอกตรงๆเลยบางคนเห็นไหม ทำไมดาราเนี่ย ผู้ชายหล่อหล่อสวยหุ่นดี
ค่ะ
ผู้หญิงสวยโอ้หน้าตานี่เรียกว่านางเอกเลยแต่ทำไม
ค่ะ ได้ข่าวคบกันแป๊บนึงแล้วก็เลิก
ได้เออแล้วทำไมเลิกกันนะ
อืม
แล้วทำไมเขาไปมีคนใหม่อีกคนหนึ่ง
พอบทคนจะเอาเอาคนหน้าอย่างเงี้ยเหรอแต่งงานกับคนหน้าอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
เออก็นี่ไงก็นี่ไง มันมันเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้กับไอ้เรื่องเรื่องราวเหล่านี้ไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้หรอก
อย่างบ้านเราส่วนใหญ่เลยคุณอาจะเห็นเห็นกันอยู่ว่าเขาเรียกว่าพระเอกนางเอกจะชอบคบกับคนนอกวงการแต่งงานกับคนนอกวงการ
คือมันมันมัน
ทั้งทั้งที่ตอนแรกแบบอยู่กับคนในวงการเหมือนกันเนาะ
มันมันคือมันทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจในสัจธรรมของความเป็นมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นนะลองสังเกตดูไหม อย่างหญิง
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อย่างหญิงที่ ด้านบริการนวด
ค่ะ
อาบอบนวดอะไรต่างขายบริการอะไรต่างๆเขาก็มีสามีเป็นตัวเป็นตน
ขายบริการ ค่ะ
แต่เขาก็มาทำอย่างนี้
อืม ค่ะ
สามีเขาก็รับรู้
ค่ะ
รับได้
หลายๆคนน่าจะคิดเหมือนหนูว่าผู้ชายคนที่เขาเป็นแฟนของแบบผู้หญิงที่แบบทำงานอาชีพอย่างว่าเนี่ยค่ะ คือเขาจะต้องมีความคิดยังไงหรือจะต้องทำใจยังไงที่จะรับว่าแบบแฟนของตัวเองทำงานแบบนี้ไงคะ
มันก็มันก็
เพราะหนูเชื่อว่าถ้าเลือกได้เขาก็คงไม่อยากให้ทำ
คือคือคือ คือคือถ้าอยู่ในช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นความรักนะ
อืม
ถ้าไม่รักก็ไม่อยู่
ค่ะ
ถ้ารักนะมันยังไงมันก็อยู่
อื
ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติมันไป
ม ค่ะ
แต่ว่า ในความรู้สึกจริงๆนะอย่างผู้หญิงบริการเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ที่เขาทำงานไปเนี่ยนั่นมันเป็นอาชีพของเขา
ค่ะ ค่ะ
ทำไปอย่างนั้นเนี่ย ทำไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้า
อืม เป็นสาวโรงงานเย็บผ้าก็เย็บไปงั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
อยู่กับแฟน อยู่กับแฟนตัวเอง
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึก
นั่นคือตัวตนเขาจริงๆอืม
ความให้นั่นคือตัวตนของ ก็นี่ไง เพราะผู้ชายเขาก็รับได้ตรงนี้ผู้หญิงเขาก็รับได้ตรงนี้
เหมือนถ้าไม่คิดอะไรเยอะผู้ชายก็คงคิดว่าอ๋อไปทำงานงานอะไรก็ไม่อยากไปรู้เลยก็ไปทำงานก็คือทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไงใช่ไงแต่รู้
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่รู้ก็เห็นมีตามสถานบริการต่างๆพอเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับซ้อนกลับก็รู้ว่าทำอะไร
บางทีก็ไปรับอยู่ข้างหน้า อืม อืม
ใช่ไหมวันนี้ได้แขกกี่คนสี่คนห้าคนก็รู้
ถึงจะทำงานอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้ออกไปกับลูกค้าเลิกงานก็ไม่ได้ไปกับคนอื่นยังไงก็กลับกับที่อยู่ดีเนาะ
ไอ้ไอ้จะมีอะไรที่ไหนก็มันก็ต้องรู้ๆกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนมาไหนอะไรอย่างนั้นบางทีก็
อื ม อื ม
เป็นก็ตัวเงิน
ค่ะ
คือไอ้ความอยู่รอดตัวเงินเป็นปัจจัยในการที่จะทำให้ตัวเอง
มันก็คือหนึ่งอาชีพที่ทำให้เขาหาเงินมาเลี้ยงเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้อะเนาะ
ใช่นี่นี่ไงนี่นี่ก็คือนะทีนี้
อ๋อ
ถ้าอยู่ในลักษณะนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในลักษณะนั้น คือเข้าใจไหม เราถึงบอกว่าผู้ชายแมงดา
อืม
ผู้ชายแมงดาคือถ้า ถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าอยู่กับแฟนตัวเองแล้วแฟนตัวเองไปบริการไปอะไรนะ
ถ้าไม่ได้ประกอบอาชีพ
แล้วตัวเองก็จะ
อยู่อยู่บ้านเฉยๆใช้ตังค์แฟนไปรับไปส่งอ๋อค่ะ
อยู่บ้านเฉยๆก็คอยรับคอยส่ง คอยรับคอยส่งคอยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วส่วนมากแล้วนะ หญิงบริการเหล่านั้นเขาก็ ชมชอบที่จะให้อยู่ในลักษณะนี้คือไม่อยากให้ไปจีบคนอื่นไม่อยากให้ไปไหนไม่อยากให้ไปไหน
อืม
ให้อยู่กับบ้านอยู่กับห้องดูแลอะไรอย่างนี้
อืม
ก็มันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ล่วงล้ำหรือไม่ได้กำเกินนะอันนี้พูดจากเพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มาอยู่ในวงการนางแบบมาอยู่ในวงการของอาชีพหญิงบริการอะไรต่างๆผม ผมเข้าใจดีถึงในเรื่องนี้ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยพูดคุยกันสิบวันเนี่ยยังไม่จบเลย
อืม แต่ผู้หญิงที่เขายอมแบบยอมเปย์กับผู้ชายแบบนี้ก็เพราะว่าคงไม่อยากจะเสียไปใช่ไหมคุณอาก็เออ
เรื่องราวเหล่านี้ ใช่ใช่ใช่ รักจริงนะไอ้ไอ้คนเราถ้ารักจริงเนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องร่างกายมันมันอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
จิตใจมันอีกส่วนหนึ่งนะ
มันมีสองประเภทนะคุณอาหนึ่งรักจริงกับอีกหนึ่งอยู่คนเดียวไม่ได้มีขาดคู่ไม่ได้อย่างเงี้ยคุณอา
มัน คือมันแล้วแต่นะเวรกรรมอ่ะ
อ๋อ
คือเวรกรรมของเวรใครเวรมันกรรมใครกรรมมันไอ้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 อย่างนี้เราเราเราจะไปเราจะไปนั่นเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าในส่วนส่วนเหล่านี้แล้ว
เออ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันที่แน่นอน
อืม
วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะไม่รัก
อืม
วันนี้มีอะไรกันพรุ่งนี้อาจจะไม่อยากมีอะไรกัน
อืม
เออมัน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 สิ่งเหล่านี้มันชัดเจนนะครับ
มันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกความคิดถ้ามันสามารถพลิกได้แบบปุ๊บ
ก็ก็ก็ ก็คนเราเห็นไหมล่ะจับคู่เป็นผัวเมียกันแล้วมีลูกกันตั้งสองคนสามคนมันยังเลิกกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆลูกเนี่ยจะเป็นกาวใจอย่างดีว่าเออช่วยกันดูแลนะช่วยกันส่งเสียช่วยกันอะไร
อืม ค่ะบางทีก็ไปมีกิ๊กนอกบ้านเลิกกับกิ๊กไปก็คบกับคนใหม่อีกเอ้านึกว่าจะเลิกอืม
แต่กลับ อ่ากลับเลิกกัน ใช่นี่นี่นี่เนี่ย นี่คือนี่คือหัวใจสำคัญของของของการครองคู่การครองเรือนใช้เวลานะครับถ้าได้มีโอกาสได้ดูรายการนี้เราก็จะค่อยๆเผยอไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรค่อย
ค่ะ อยากให้คุณเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ข้างๆอ่า
ๆอะไรอะไรต่างๆอะไรไปแต่หัวใจสำคัญจริงๆเลยนะครับในการครองคู่เนี่ยนะฮะเรื่องเซ็กเนี่ยคือเป็นตัวประสาน
คือเรื่องเซ็กส์ ค่ะ เขาเรียกว่าเติมเต็มความรัก
เป็นเป็นตัวประสานแล้วก็เติมเต็มในความความอยู่ร่วมกันอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้ชายเนี่ย มักจะมีปัญหา
ค่ะ
ไอ้ปัญหานั่นก็คือสมรรถภาพสุขภาพสุขเพศของตัวเอง
เป็นตัวแปรต้น ค่ะ
หย่อนคอยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยตึงตังไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยอะไรต่างๆอะไรมันก็มีผลไปกระทบกับทางฝ่ายคู่ของเราของผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วพอนานๆไปเนี่ยมันแน่นอน มันไม่ได้ทรมานคนเดียวมันไม่ได้ทรมานคนเดียวมันไปทรมานทั้งสองคน
ปัญหามันสะสม ค่ะ ค่ะ
จริงจริงจริง จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีตัวช่วยตัวเสริมตัว
ตัวช่วยมีเยอะ
ปลุกเร้าขึ้นมาได้
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะครับอย่างผมเนี่ยผมแนะนำ Double Max Plus ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมทดลองมากับตัวเองปีนี้อายุเจ็ดสิบหกแล้ว
ลองเองรีวิวเอง ค่ะ
รีวิวเองกินเองแล้วทุกวันนี้เนี่ยฮะเจ็ดสิบหกผมก็ยังมีสุขภาพมีอะไรต่างๆนะ
กระปี้กระเป๋าอยู่เลย ค่ะ
เสียตรงหัวเข่าเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากแนะนำแล้วก็เอาชื่อเสียงของตัวเองที่สร้างมาเนี่ยคำว่ากังฟูเนี่ยกว่าห้าสิบปีเนี่ยการันตีกับตัว Double Max Plus ตัวนี้
ค่ะไม่ดีจริงไม่กล้า confirm
ว่าท่านใด ท่านใดนะที่เสื่อมถอยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยอะไรแล้ว
ค่ะ
ดูสิครับ สาม สองสามแคปซูลเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ย
รู้สึกได้ถึงความ
เริ่มกลับพลังขึ้นมาแล้ว
แตกต่างแน่นอนค่ะ
แล้วมันจะดีวันดีคืน ถ้าเราไม่บอก
ค่ะ
ท่านก็ไม่รู้ผมก็อุตส่าห์มาบอกเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้ายิ่งมาบอกเนี่ยท่านต้องยิ่งใส่ใจแล้วก็ต้องเข้าใจใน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 คำพูดของผมที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีคู่ครองได้มีการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยที่ดีกว่านี้
สูงอายุใช้ยาโรงพยาบาลอยู่ก็ใช้ได้เป็นสมุนไพร
นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ Double Max Plus
ค่ะ ฉลองครบรอบ เก้า ปี Double Max Plus นะคะ กระปุกแบบนี้นะคะ มี หกสิบ แคปซูลค่ะ แถมมากับตัวพกพานะคะ แบบนี้ใน หนึ่ง แพ็คนี้จะมี สี่ แคปซูลเอาไว้ออกนอกสถานที่นะคะ พกสะดวก แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้นะคะ ให้ไปอีก หนึ่ง ตัวค่ะ ของแถมสุดพิเศษนะคะ ฉลองครบรอบ เก้า ปีทั้งทีนี่เลยนะคะ สูตรใหม่ของ Double Max Plus นะคะ เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไป สาม หลอดเลยค่ะ
เซตนี้เซตนี้ครับเป็นเซตโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับ
หมดเลย
สองพันสองร้อย บาทหัวใจอยู่ที่ Double Max Plus หกสิบแคปซูลตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ
กระปุก หก สิบแคปซูล ทานได้ตั้งสองเดือนคุ้มมากๆค่ะ
ทานได้สองเดือนแล้วก็การันตีว่าท่านจะฟื้นคืนกลับมาเป็นชายชาตรีอย่างแน่นอนแล้วก็สดใสเริงร่าเหมือนอย่างผมนี่แหละครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่ถามกันมาว่าคุณผู้หญิงเนี่ยไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเวลาที่มีอะไรกันนะ ทำยังไงดี มีตัวช่วยไหมนะคะ ตัวนี้แล้วมาแล้วค่ะ ตอบโจทย์
Double Max Plus สูตรน้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นปลุกเร้าให้ทางเพศหญิงเนี่ยมันมีความร้อนแรงขึ้นมีความต้องการ
สูตรน้ำ ค่ะ อุ่นเครื่องวอร์มร่างกายรอ เตรียมความพร้อม
คือกระตุ้นทำให้มันมีความพร้อมพร้อมมากขึ้น
เพิ่มอารมณ์เพิ่มความรู้สึก
จากความเฉยๆนิ่งๆนี่กลับมาเป็นนั่นเพราะว่า
ค่ะ แมวน้อยเป็นเสือสาว
เพราะว่า Double Max Plus สูตรน้ำนี่เฉพาะของคุณสุภาพสตรีโดยตรงดื่ม
ค่ะ เป็นสมุนไพร
นะครับก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนะครับ
ค่ะ
warm up หรือจะเทผสมในกาแฟร้อนกาแฟเย็นอะไรก็ได้
เป็นหลอด เป็นหลอดแบบนี้นะคะหักแล้วก็ดื่มหนึ่ง
ฮะ เซตนี้นะครับเซตนี้นะครับโปรโมชั่นเซตนี้
หนึ่ง หนึ่งหลอด ค่ะ สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ โปรโมชั่น สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพันบาทสนใจก็
อันนี้เอาไว้ให้สำหรับคุณสุภาพสตรีพร้อมเลยคุณผู้ชาย
สอบถามคุณอาได้
Double Max Plus แคปซูล
ค่ะ
คุณผู้หญิง Double Max Plus สูตรน้ำ
พร้อมรบเลยชิงกับฉาบทีนี้
โอ้โห
โอ้โหสนุกบันเทิงเลย
ทีนี้เลย วงดนตรีมหากาพย์เลยดังลั่นไปเลยแล้วท่านก็จะมีความสุขครับอันนี้ผมผมต้องการให้ท่านมีความสุขแล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งคู่ครองคู่รักตัวเองขึ้นมา
<laughs> บันเทิงแน่นอน ค่ะ สนใจก็สอบถามได้สำหรับทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะเบอร์คุณอาทิ้งไว้ให้แล้ว
สนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่เลยครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยติดต่อกับกังฟูได้โดยตรงเลย
ค่ะ
เอามือถือถ่ายไว้เลย
ส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้
นะครับถ่ายไว้เลย แล้วก็
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีด้วยค่ะ
ยังไงก็ กลางคืนคืนนี้หนาวแล้วนะอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วโควิดก็เริ่ม
เย็นแล้วอะ มาแล้ว
ระส่ำระสายมาแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเพื่อตัวเองนะครับ
ค่ะ
นอนหลับแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ